หลายคนอาจจะมีธุรกิจของตัวเอง แต่ก็อาจจะมีการตั้งคำถามว่า เอ๊ะ ฉันจะคำนวณอย่างไรให้มีจุดคุ้มทุน ก่อนอื่นเลยนะคะ มาดูความหมายของจุดคุ้มทุนก่อน จุดคุ้มทุนเราเรียกอย่างว่า Break Even Point นะคะ เป็นจุดที่รายได้เท่ากับต้นทุน นั่นหมายความว่ากำไรยังไม่เกิดหรือกำไรของเราเท่ากับศูนย์นั่นเอง สิ่งที่เราควรจะทราบจากจุดคุ้มทุนนะคะ มีอะไรบ้าง มาดูกันเลยค่ะ ตัวที่หนึ่งนะคะ คือตัว P P คืออะไร P ก็คือ Price นะคะ Price ก็คือราคาขายต่อหน่วย สมมุติว่าถ้าเราเป็นธุรกิจที่ขายกาแฟนะคะ เราอาจจะมีการตั้งราคาของกาแฟไว้ว่าที่หน่วยละแก้วละ ห้าสิบ บาทเป็นต้นนะคะ ตัวที่สองที่เราควรจะทราบอีกอันหนึ่งก็คือตัว วี ซี หรือเราเรียกว่า variable cost นะคะ ก็คือต้นทุนผันแปรต่อหน่วยนั่นเอง ลักษณะของต้นทุนผันแปรต่อหน่วยเป็นยังไง ยกตัวอย่างเช่น กาแฟที่เราทำการขายเนี่ย เรามีกาแฟ เรามีน้ำตาล เรามีครีม รวมถึงแก้วที่เราใช้บรรจุนะคะ เราถือว่าเป็นต้นทุนผันแปรต่อหน่วยนั่นเอง ตัวที่สามนะคะคือตัว ที เอฟ ซี Total Fixed Cost นะคะ ตัวนี้ก็คือต้นทุนคงที่รวม ลักษณะของต้นทุนคงที่รวมก็คือต้นทุนตัวนี้จะไม่เปลี่ยนแปลงไปตามกำลังการผลิต ยกตัวอย่างเช่น ค่าเช่าหรือเงินเดือนของพนักงานก็ตามนะคะ ยิ่งเราขายได้เยอะค่าเช่าของเราก็ยังเท่าเดิม หรือเงินเดือนพนักงานเราก็จ่ายเท่าเดิมนะคะตัวสุดท้ายค่ะก็คือตัว ซี เอ็ม นะคะ Contribution Margin นะคะ ตัวนี้ก็คือกำไรส่วนเกิน ซึ่งกำไรส่วนเกินตัวนี้นะคะ เราจะหาได้จากเอาตัว P ไปลบกับ วี ซี หรือเอาราคาขายต่อหน่วย ไปลบกับต้นทุนผันแปรต่อหน่วยนั่นเอง เอาละค่ะ พอเรารู้รายละเอียดตัวพวกนี้แล้วนะคะ เรามาดูกันว่าวิธีการคำนวณจุดคุ้มทุนคำนวณอย่างไร จุดคุ้มทุนหรือ Break Even Point นะคะ ได้มาจากต้นทุนคงที่รวม หารด้วยกำไรส่วนเกินรวมนั่นเองนะคะ เรามาดูตัวอย่างกันง่ายๆนะคะ อย่างเช่นร้านกาแฟ Good Cafe นะคะของเรามีการตั้งราคาขายกาแฟไว้แก้วละ ห้าสิบ บาท เพราะฉะนั้นตัว P ของเราก็คือ ห้าสิบ บาทนั่นเองนะคะ ต้นทุนกาแฟหนึ่งแก้วประกอบด้วยกาแฟน้ำตาล นม รวมทั้งแก้วบรรจุภัณฑ์เนี่ยต่อแก้วนะคะคำนวณแล้วอยู่ที่หน่วยละ สามสิบห้า บาท เพราะฉะนั้นตัว วี ซี ของเราก็เท่ากับ สามสิบห้า บาทนั่นเองนะคะจากนั้นค่ะ นอกจากต้นทุนต่างๆที่เสียแล้วเรายังมีค่าเช่าสถานที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท รวมทั้งเงินเดือนพนักงานอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท นั่นหมายความว่าตัวต้นทุนคงที่รวมของเราหรือตัว ที เอฟ ซี ของเราจับสองตัวนี้บวกกันก็ได้เท่ากับ สามหมื่น บาทนั่นเองนะคะ และสุดท้ายค่ะ กำไรส่วนเกินของเราหายังไงจำสูตรได้ไหมคะ สูตรง่ายๆก็คือเอา P ลบกับ วี ซี นั่นเอง P ของเราคือ ห้าสิบ บาทนะคะ วี ซี ของเราคือ สามสิบห้า บาท เพราะฉะนั้นกำไรส่วนเกินของเราก็เท่ากับ สิบห้า บาทนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาคำนวณกันเลยนะคะ ว่าจุดคุ้มทุนของกิจการแห่งนี้ จะเป็นเท่าไหร่ ตัว ที เอฟ ซี ของเราแทนค่าแล้วคือ สามหมื่น บาทนะคะ ตัว ซี เอ็ม ของเราก็คือ สิบห้า บาท เพราะนั้นเราจับ สามหมื่น ไปหารด้วย สิบห้า คำตอบก็คือ สองพัน แก้ว นั่นหมายความว่าธุรกิจแห่งนี้นะคะ ต้องขายให้ได้ สองพัน แก้วถึงจะคุ้มทุน และถ้าขายได้น้อยกว่า สองพัน แก้ว หมายความว่ายังไง ขาดทุนแน่นอนค่ะ และถ้าสมมุติว่าขายได้มากกว่า สองพัน แก้ว นั่งยิ้มได้เลยนะครับ แสดงว่าธุรกิจของเราเกิดผลกำไรแน่นอนค่ะ